สวัสดีชาว YouTube สวัสดีชาว Facebook ทุกท่านครับ ก็ในส่วนของคลิปวิดีโอคลิปนี้อยู่กับช่างใจเหมือนเช่นเคยนะ วันนี้ช่างใจจะพามาชมปัญหาของ Yamaha Nouvo 135 หรือว่า Nouvo Elegant นะครับ กับปัญหาที่ว่า สตาร์ทติดได้ขี่ได้ แต่ก็ติดติดดับดับครับ บางครั้งก็สตาร์ทไม่ติด บางครั้งขับไปก็ดับเองก็มี จอดไว้สักพักก็สตาร์ทขี่ได้อีก ก็เป็นอาการเนี่ยเป็นมา หลายเดือนแล้วครับรถคันนี้ ณ ปัจจุบันเนี่ยมันสตาร์ทไม่ติดแล้วครับ มันสตาร์ทไม่ติดแล้ว ลูกค้าก็เลยพารถมาให้เราเช็คว่าเกิดจากสาเหตุอะไร เดี๋ยวผมจะมาชี้จุดบกพร่องที่เกิดจากอาการที่ว่าติดติดดับดับให้ดูนะ เพราะว่าผมเจอสาเหตุแล้ว เดี๋ยวพาไปดูกันเลยครับ หาจุดบกพร่องมันอยู่แถวนี้นะ แถวไฟท้ายครับ แถวไฟท้าย จุดนี้เป็นที่อยู่ของกล่องไฟครับ กล่องไฟ แล้วก็สายไฟเยอะแยะมากเลยตรงนี้ พบปัญหาว่าหนูมันเข้าไปทำรังนะครับ เข้าไปทำรัง เข้าไปทำรังแล้วก็ไปกัดสายไฟครับ กัดสายไฟ ที่มันขับได้บ้าง ติดบ้าง ไม่ติดบ้าง เพราะว่าสายไฟมันยังไม่ขาดนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยสายไฟมันขาดแล้ว มันก็เลยสตาร์ทไม่ติดนะครับ สายสีดำเส้นนี้ เป็นสายไฟที่ไปเลี้ยงกล่องแล้วก็เลี้ยงคอยหัวเทียน ก็เลยทำให้รถคันนี้ไม่สามารถสตาร์ทได้นะ ก็หากว่าใครใช้ ซึ่งปัญหาลืมพูดไป ปัญหาแบบเนี้ยของ นูโว 135 เนี่ย เจอบ่อยมากครับ เจอบ่อยมาก เอามาชมเป็นแนวทางนะ ถ้าเกิดมีปัญหาคล้ายๆกันก็ลองดูนะ ลองดูคลิปนี้เป็นแนวทางนะ หนูกัดสายไฟนะครับ ทลายรังหนูครับ